สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอีสานเช้านี้ค่ะวันนี้เราพบพอกันในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ก็มีวิรัตมหารและกับพี่กุ้งนภาพรต่อพลค่ะ
ค่ะก็ติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมคะรายการอีสานเช้านี้มีให้คุณผู้ชมได้ติดตามตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์นะคะ หลังเคารพธงชาติค่ะแปดโมงฮอดเก้าโมงคุณผู้ชมก็เปิดโทรทัศน์มาโหลดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดกดมาที่ช่องสิบเอ็ดค่ะก็จะเห็นรายการอีสานเช้านี้หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์นะคะก็เข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสาน พิมพ์เข้ามาที่คำว่า NBT UBON นะคะหรือว่าจะชมรายการย้อนหลังก็ได้คือกัน
แม่นค่ะ
ทางช่อง YouTube เพราะว่ายังอยากเวียกอยากงานอยู่ในช่วงนั้น
อืม
ก็เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ก็ได้คือกันค่ะ เอ็น บี ที สิบเอ็ด อุบลนะคะ ช่องทางใด
ค่ะ
สามารถที่จะเบิ่งกันได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะ ช่วงนี้ให้รักษาสุขภาพแน่ เพราะว่า
ค่ะ
อากาศเปลี่ยนอีหลีนะคะ เบิ่งกรมอุตุเพิ่นประกาศออกมาทั่วประเทศก็มีฝนตกในหลายพื้นที่ อย่างภาคใต้นี่ก็ต้องส่งกำลังใจให้พี่กุ้งค่ะ
ค่ะ
เช้านี้เห็นว่าหลายพื้นที่บ่ว่าสิเป็นพัทลุงสงขลาเพิ่นน้ำท่วม เพิ่นมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มื้อนี้ฝนยังตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองฝั่งของภาคใต้ ส่วนภาคอีสานเฮาแล้วก็ทุกๆภาคก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทั้งภาคเหนือนี่
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนนอกจากเรื่องของสภาพอากาศที่มันหนาวก่อนหน้านี้แล้วกลับมาร้อน แล้วก็กลับมาเย็นอีก
ค่ะ
รวมถึงสิมีฝนตก แล้วก็เรื่องของสภาพฝุ่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าฝนตกมากก็สิดีขึ้นแน่ แต่ช่วงนี้ก็ยังต้องพากันงดเผาอยู่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะนอกจากนั้นแล้วมื้อนี้ข่าวสารในรายการอีสานเช้านี้ก็มีหลากหลายบริการโดยเฉพาะเรื่องของการลงพื้นที่ไปให้บริการพี่น้องประชาชนในการไปเฮ็ดหมันให้กับสุนัขและก็แมวหลายพื้นที่เพิ่นก็มีการจำกัดเรื่องของการแพร่ขยายพันธุ์ของสุนัขและก็แมวนะคะเพราะว่าบางคนก็มีการเอาไปปล่อยเอาไปโผดแบบนี้ก็มี
ค่ะ นี่ขึ้น รวมถึงงานต่างๆในหลายพื้นที่
ที่หอประชุมจังหวัดอำนาจเจริญ สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ